บัดนี้วันที่20ิมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่51ที่ข้าพเจ้าโยรดาการพิงขอถวายเสียงเกิดสาธยายพระสุระปริตและมื่งต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักคระพย,ยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องไม่เิ หนึ่งบทกระพระรัตนไตราอาณาหังสมมาสัพุโทโธประวาพุทธังระควันตังอภิวา,ทวา,าวเวาาทมสวะคาโตะปุควตาธรมโธัมมังนามะสามิสรรุปฏิปัโนโนปรคะวะโตสาวกะสังโฆสังขังนามาสองบทบูชาพระัยรีพินาชอาหาหังสมมาสะพุโทโธสุจิดังประรดิเนพุตโตคุเนหิทระม,มานุธานิปารมีหิสติสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรา,งสางังคาโตภูเชนิ ระตะนัตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาริสุัตราชันตุเทวตาสัทธมังนุกิราชสสุมันติสัคโมขะทางสัพเพกเมจารุเตคคริสิขารตเตจตาอิเควิมานีทีเปรุเตจคาเมตรโวนะคะหเนเเคหะวัตถุมหิเกเตคมมาจะยันตุเทวาชลทอวิสเมยัคะกันทัปนาคา ติขันตาสันติเกยังมุนิตรวระวะชนังสาทวโมสุนันตุธรรมสวนรคารูอายมบัฏันตาธรรมสวนรคารูอายมบัฏันตาธรรมสวนรคารูอายมบัฏันตาสี่บทสวดอุปภะภาขณะมักานะโมตัสสะภะคะวะโตุระตัวสัมมาสัพพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตุระตัวสัมมาสัพพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตุระตัวสัมมาสัพพุทธะ ห้าบทสวดไรสรณะคมนตาทะพุทธังสรานังคัจฉามิธรรมังสรานังคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรานังคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสรานังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรานังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรานังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสรานังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรานังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตชิเมสรานังอัญญงพุทโธเมสรานังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสะพัธานตทิเมสารนังอัญยังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสะพัธานตทิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสะพัธา เจตบุสวัสดติรัตนะปะนามะคธาพุทธังนะเมรัตน์พุทธะสรีระจิตังธรรมังนะเมรัตน์พุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตน์พุทธสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนะรัตนังไตยะังขังสัมมาสโมสติตัพุุวิเศษปุตตังอนโยญญาณุตตะคุณโยคะวะสัพพวัตตังอัสุมิตะยัมหิปิตะเทวะยะธาติทันเตเอกังวินาตะทิตเรสัมมสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจเจเรนจัปปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติพุทธสัทถังวินยุหิอันิทะชเนหิวิชญยรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุป,ปรรัลภะนิยังเกสันจิสุธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสะมุปสตังมณนะสิสุทธาภาษ,าษาทะทานัง บุญยจิกานะมสมุตตมะปุณณภูมังทุคขาปะมุจจานะโขะสระนังคตานังปูชาระเหสุปรมังพิภูเชนียังนิพพานะสัจจิกิริยายุอนิสสยถังสัมมากิเลสะมะละโสถะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตตะกุสะเลหุปเสวนียมตาเนหิจาปิสละนังคะมณียะเมวะปัสมาหิตังติรัตนังระตะ ติรตตนังสลงนังคตัมหะรักินทิวังคณะเนสุนมัสะมานาคงเชมะจปิสสตังสุปสันนะจิตตาตัทธานุป,ปาริจริยาสธารตาจะอุเุเนนะตตะสุก,กเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสสะสถาปิสุวติโมตุโยเจธาธรรมะวินยัยมหิปะมานะปูโต โลกุตตราภิสมโยนยโตสุขโชมปัสโซปนิสยยะจายะอะยัมปิโหตุวัตถุตเยปาริจิตโตสุขสาภะการโลกนามการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมาราปะกะโถสามังวัุโตสุขโตวิโมโตมารัสสะปะสาวินิโมจัยนโตอาเปสิเกมังชนัตตังวิเนยังพุทธังวะรันตังสิลสานามาิโลกัสสนาทันจะวินนยกันจะ ตันเตชัสเตชัยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทธุพเสสิโรกัสสะสุวิสุทธิมะขังนิยานิโกธรรมะทารสัทารีสาตาวังโลสันติกโรสุจิโนธรรมมังวะรังตังสิรัสานามามิโมหะปะทารังอุปัสันตะทาหังตันเตชัสเตชัยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ สัพธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปาปุภะกิเลสะเชตาสันตุสยางสันตินิโยสโกจะสวากขาตัธรรมงวิธิตังปโรติสังฆาวะรันตังสิลสานามิพุทธานุพุทธังสามมสสีละทิฐิงตันเตชัสเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจะมินาสเมตุก้าบทสวดนโมการอัฏฐกัคคานโมอรหัตัวสมมาสัพพะสะมหิสิโนนโมอุตตมธรรมะสสวากขาตเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังัสสะปินะโมมหาสังัสสปิม erm ah ิสุทธสีละทิติโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนาตายสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการะปะปาเวนะวิขจันตุปัตถวานะโมกาดาลนภาเวนะสุวัตถิหงตุสัพพะทานะโมการะสะเตเชนะวิทิหงุหงุเตชวา สิบวสวตมหาสมัยสุเอวามสุตังเอกังสมายังพระวารสเกสุไิหันติกับวิรวัตถุสมิยมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระวันตังทัศนายยาพิขุสังขจักราราโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทธหุสิอายังโขพระวารสเกสุวิหานติกับวิรวัตถุสมิยมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิว ทัสสหิจารุกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระขวันตังคัสนายะภิกขุสังคจักยานุนัมมายมปิเยนะพัคขวาเตนุปสังกามียะมะอุปสังกามิตวะพัคขวาโตสันติเกปัญเจกะคาถาปัจเจียมาติอรตะขดตาเทวตาเสยยะทัพินโมะพระวาปุริสสภมิชิตังวะพะหังภาสาเลยะภาสาริทังวะพะหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาพัคขวาโตปุระโตกัตุอรหังสุปันระหิตตาเทวตาพัคขวันตังอภิวาเทตวะเอกว เอกามังตะพิตาโูเอกาเทวตาปะขววตโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิมหาสมโยปวันนสินเทวกายาสมาคตาอาคัปกัมภีอีมังธรรมสมัยยังหกิตายีวะอปราชิตะสังขันติอัตโกอัปราเทวตาปะขววตโตสันติเกอิมังค่าถังอภัสสิตัตตาภิกขะวรสมาหังสิจิตธรรมอัตโนอุชุมังสุสารถิวะเนตานิคาเหตวาอินทาริยานิรักขันติปันทิตาติอัตาโกอปราเทวตาปะขววตโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิ เชตวากีลังเชตวาปาลีทางอินทกษีรังองค์หัจเจมณีชาเตจัลันติสุทธาวิมาราจขุมาตาสุทังตาสุสูนาคาติอัฏฐโคอัปราเทวตาภะคาวาโตสันติเกออินมองคาทางอภัสิเนเกจิพุทธังจลานังคาตาเสเนเตเขมิสันติอปาโยโฟมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปาลิปุลิสันติติอัฏฐโคภะควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกเวทะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตัถาคัตังทัสนายะภิกขุสังฆะเยปิเตภิกเวอะเฮสุอัติธรรมทั ในสัมปิภคควันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปปิตาอหิสุงสศยธัปปิไมหังเอตาหิเอภิเตภิกเวขวิสันติอนาคตมัททันนางรหังโกสมมาสพุฑาในสัมปิพระวันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปปิตาภวิสันติสศยธัปปิไมหังเอตาหิอจิกิสามิภิกเวเทวกายนังนามานิกิตายสามิภิกเวเทวกายนังนามานิเทจิสามิภิกเวเทวการยนังนามานิตั้งสุนารักสักุคังมนาสิโรุา พาส você, am, e, ิสามีติเอวังปันเตติโคเตพิคูพระกวัโตปัจจตสูสุงพระกวาเอตัพโวจักสิโลกมนุษกษัสริมีถักุมาตัทสิตาเยสิตาคีรีขับพรางหิตขตาสมหิกาปุถุสีหามัสาลีนาโรมาหังสาวิสัมพุลุโอทัตมะนัสสุทภาพิปัสสนมานาเวลาภิโยปัจัตเตยตวาวาเนกัปิละวัทเวตาตุอมันตยิสัทสวาเกสานิรเต wartawan wa kay api kenta wisanat ha kewo teat ja sa pamakrung suto waku rasa saasanangang patu raut nya nang angsan Hasanang apik tamat takun sa sangat rasaa tre Seangeke sa hasanang ang menusan ang matasku hapikenan taman takun bisa bisa sepakkudang agungkan casapangnya nyawa waitawana cama pato ang manta sa ta wake saasan te waka api kenta te wisanat ha kewo.

what at mane apika mudi kunang samiti monang sa takirati sahasaya kanana tawani no itimantojuti mento wanama tawaniya sasinomorang mane apika mudi kunang samiti monang itjete jora sahasaya kanani tawani no itimantojuti mento wanama tawaniya sasinomorang what at mane apika mudi kunang samiti monang e samita baca sataya kanana tawani no itimantojuti mento wanama tawaniya sasinomorang วทัพมนาอภิกรรมุงพิคุณังสัมมิติมะนังกุมพิโรราชคาคิโกเวปุลส萨นิเวสนังเพโยนังสตัะสหัสสังเนตานังปะเยยลุปราสติกุมพิโรราชคาคิโกสุภะคัสมิติมะนังกูรีมันจะทสังราชาทัตตะโถภาษาสติขันทภะนังอธิปติมหาราชายาสศิโสพุทธปฏิสัพพงวีหะนันหมามหาภาราอิทิมันตูชติมันตูนัมมันตยาสศิโนโมทัพมนาอภิกรรมุงพิคุณังสัมมิติมะนังพักีนันจะทีสังราชาวิรุฬหโหตะภาสาสติคุมพันธนานังอธิปติมหาราชายาสิโส Puta pita sa pawo. mama pala. Jadi mentua suti mento wana mentua ya saksi mu mana apika mungkin punan sampai pasi mencari raja wiru pakopas sasati atipati maharaja yasasiso อุตตปิตัสสภวอินทะนามามหาปะลาอิธิมันโตชุติมันโตนัมันโตยยสสิโนมวัมันาอภิกรรมุงที่กุนังสัมมติณวานังอุตตรัญจะกรที่สังราชชาวภูเบลมตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชเยสสสุอุตตปิตัสสภวอินทะนามามหาปะลาอิธิมันโตชุติมันโตนัมันโตยยสสิโนมวัมันาอภิกรรมุงที่กุนังสัมมติณวานังปุริมาทิสังพระตรัโททักขิเนนะวิรุณหโกปะจิเมนะวิรุปโกภูเวโรอุตตรังที่สามจัตตารโตเตมหาราชสมันตาจตุโรธิสสััังงทนนตมอุวกปลวตเว เกสังมายาวิโรทสาอาภูวันจะนิกาสถานมายาปุเตมภุมีเตมภุมิภูจะวิภูโตสะหะจันทนโกรมมาเศธนจะกินุคันทุนิขันหุจักปะนาทถโอปัมมัญโยจเทวัสุโตจามัตติจิตตเสโนจจะคันทโพนโรราชเชโรสะโพอาคูเปจจิกขโรเจวติมภารุสุริยาวัชสาอิเตเจเนจราชาโนคันทภาสหราชุภีโมทมานาอภิกรมภิกขณังสัมมิตนีนางอัถาภูณภาสานาคาวิสาลัสหัสตเจกา

ก็แลกันชาวมหามิสมะอสุรานธานเวกษสาวิปจิติสุจิติจัปหาราธโรนโมจิสหัสตัญจัปภริปุตตานาสเภเวโรจนะมะกกาสันไหิตวะปะดิงเสนารามุปถัมุปะขมงสมัโยธานิปัทถ์เตปิคุณังสัมมิติณุนังอาโปจเทวะปัทวีจเตโชวายโยตถาขมงวันุนาวันุนาเทวะาสมงเจเนสสัสตะหะเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายาสสิโนธาเสติระทะกายสเพนนานัตวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาบันโตเยสิโน โมทัมนันาภิกขะโมกขุณังสมิติมนังเวทิจจะเทวสานิจอาสมาจัตวียะมืงจันทสูปนิสาเทวะจัตฏมะคุปปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวะสุริยมะคุปปรกิตาณขัตตานิปุรกกิทธวาอาคูมันทวราหกา วาสุนันวสบุเสทโทสะโกปะคัปโรินทะโททะเสติระสะทะกายะสะเพนะนะตวะวณิโนอิทิมตุชติมตุวะนัตตะวณตยะสสินุโมทะมะนะอภิกรรมภิภูนังสัมปิเดวะนังอธาูสังเทวะฉลามกิสิขาตีวะอาดิทะกะาะโรชาจะอุมะคุนิพาชินวรุณาสาธรมมะจัจจุตตจเนชะกาสุระยัมเจระอาคุอาคุวะสวะณสิโทะเสตระสะทะกายะสะเพนะนะตะวณิโนอิทิมตุชติมตุวะนัตตะวยะสสินุโมทะมะนะอภิกรรมวิภูนังส สมณะน,นะฮะสมณะมนุษย์มนุษสุตมกิดถ้าปทุศิกาอากูอากูมนุปทุศิกาอาถากูวะไรห์เทวายะจัลโลหิตตวจิโนปราคามหาปราคาอากูเทวายะสัจจิโนทัศเตติทัศตาคียสเพนนานตวานิโนอิเทมัโตชุติมัโตวะนันโตยะสัจจิโนมุทมณะปิกมุงพิคุณังสัมปิึงมณังสุขะกรุมหาอะรุณาอากูเวขนะสาสหโอทัตคายหาปามุขาอากูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหาลกชานิสก nah. ัจชายะสัจจิโนทันยังอาคาปัชโนยุริสาอภิวัสติ Rasetyi rasataka ia sapienana tauwanino iti manto chutik manto warna manto ia sasino mo hat mana afikamohiko nang samiting wanan. Ke meia to sitaya ma katakaca ia sasino manto sa pita kala mase tachutik lama a sawa. Nimana ratino aku ataku prani mita rasetyi rasataka ia sapienana tauwanino iti manto chutik manto warna manto ia sasino mo hat mana afikamohiko nang samiting wanan. Sa ketehe mani kaya sa piyana na ta na man na wan yena akancung nia jan nia sa tisaha sa maki mo kha na khang jang hango asika titaang su pramal para matojapunta iti mato sa hak sa nang kumaropis o tsakasang na king mo nang sa hak sa pramal o isara ako เตสัญจรมาเชตุกอาคาห์ในตัวปิวาริโตเตจัสสภีอพิกันเตสินเฮเลเมสพรามเกมาณเสินาอพิกันมิปัสสะกันหัสสะมังเฮยมยธะคันหะทะพันหะทะลาเกนะปันทะมัทโวสมันตาปริวารเลยทะมาวมุจิทะโกจินังอิติตัพมหาเจโนกันหะเสนัาเปสัยปานินาตละมะหะจะสรังกะตะวันะเพละวังยธะปาวสกุเมโคนะยันโตสวิชุโกตัฏฐาสปจุทาวัติสังคุโทสะสยังวะเสปัญจัสพังอภิญญาญาวะวิกตะวันะจักกุมารตะโอะมันตะยิสัทธาสาวกสัสสเดลเต ma api ta wisana pamak karoungku towa saasanang ngikehi pabunge sau mempiincayun sappewiang kamma pay dita saasi mau hetik sau dehit saw ka sutaati สิบเอ็ดมสวดมังคละสุตาาัง,ตงเสวนาจะพรานังปัญธิทานังจจเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตะมังปะติรูปะเทสะวาวโสจะปุเพจเกกัตปุญญาตาอาตัตตสัมมาปะนิทิจจเอตมังคลมุตตะมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินยโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคัลโมตมังมาตาปิตุอุปทานนางปุตตะทารัสสะสังขโหอมนางกุลาจกรรมันตาเอตมังคัลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตการันจะสังขโหอานาวัชานิกรรมานิเอตมังคัลโมตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอปะมาโทจะทำเนสุเอตมังคัลโมตมังคาระโวจะนิวาตจะสันตุถีจะกะตัญยุตา กาเระธรรมะสัมมังเอตมังคารมตมังคันติจโะโสวจัสตาสมมานานันจะทัศสนางกาเรณธรรมะสากชาเอตมังคัรมมตมังตะโปโฌจกรรมะจริยันจะอายะสจานะทัสนงังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคัรมมตมังพุทธะโลกะธรรมเนหิจิตตัยสัสนกรรมปติอโซกังวิลาชังเขมังเอตมังคัลโมตมัง เอตาธิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพัทธโสถิงคดสันติตันเตสังมังคลรมตมันติสิบสองมสวดอัตนาปาริสยังกินจิวิตังอิทวะหะหูรังวาสเกสุปายังรัตนังปานีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิปุทธีรัตนังปานีตังเอเตนะสเจนะสุปฏิหตุขเยังวิราคังอัมาตังปานีตังยะทัชคาสกยามุนีสมาหิโต นาเตนะธรรมเนนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมรตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยำพุทธะเศถวปริวันญิสุจิงสมาธิมานันตริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิสติอิธรรมปิธรรมเมรตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเนปุคัลาอัตสัตตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุจินนันิมหาพลานิ อิทัมปิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหหตุเยสุภายุตามนัสตาธนีนากามิโนโคตมัสสะนัมหิเตปติปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติคุญชะมานาอิทัมปิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหหตุขีนังปุรานังนาวังนติสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนะพิชาอวิรุหิฉันทานิพันติธีรายะทายังปฏิโปอิทัมปิสังเคระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตาเวชิตังสิโยยาจายังอิตาราปชาอัต,ตะทะนตัสสะปรสัสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโมนะขันธโปนะมารสหปรามุนาจิต,ตังอปะชิตังกะยิราตถาลูปัสชันุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตะนิทางเตนะภควตาชนะตาปัสตาอารหตาสัมมาสัมุทเทนะ ถ้าักมเหมาอนุวมา Pakpakรายมา ปติกิรายมา ปตกะสpakะท่านนมา ตกะเหตุมานักยะคะตมาอากปริวิิตตเกนมาทิฐินิชานักขันดยามาพระพระรูปปะตยมา สัมมโนโนคัลยธาตุเมหิเหอตตนาวชาเนียธาอิเมธมะอกุสลาอิเมธมะสาวชาอิเมธมะวิญญูขรหิตาอิเมธมะสมัตตาสมาธินะอหิตายะทุกขายะสังวัตติอตตะตุมิเหปะชะเหยาธาญาธาตุเมหิเหอตตนาวชาเนียธาอิเมธมะกุสลาอิเมธมะอนาวชาอิเมธมะวิญญูปัสสาอิเมธมะสมัตตาสมาธินะหิตายะสุขายะสังวัตติ อัตตุมีเหอปสัมปชัวิหะเรายธาธติสิหบห้าลกทุปปนสยสุปปนยติชีวิตะมัปปมายุงชะรูปะนิตะสนสันติตานาเอตังพยังมรณะเนเปฆมาโนปุญญานิกยิราคะสุขาวะหานิอปปนยติชีวิตะมัปปมายังชะรูปะนิตะสนสันติตานาเอตังพยังมรณะเนเปฆมาโนโรกามิสังปชะเหสันติเปโค โยทะกายเยสังยมววจายะปุทะเจตสาตังตัสสะเอตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธรรมโมธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสาณิสังโสธรรมเมสุจิเนะทุกขติฆัชติธรรมจาริสัพเพสังขาราอนิจจา ยาถาปัญญายาปัสติอัฏนิพนติตุเคอสัมมโควิสุตธิยาสัเพสังขาราทุกขาติยาถาปัญญายาปัสติอัฏนิพนติตุเคอสัมมโควิสุตธิยาสัเพธมะนาตตาติยาถาปัญญายาปัสติอัฏนิพนติตุเคอสัมมโควิสุตธิยาสิบหกบทสวดอปันนะกัจาดุอปันนะกัฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตัญัญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันนากรร พระหูเมสะระนังยันติปภตานิวนานิจัอารามะรุกะเจตยานิมนุสสาภยะตชิตาเนตังโขสะระนังเขมังเนตังสะระนมามุตตมงเนตังสะระนามะขมะสัพพะทุขาปมุจติโยจะอุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสะระนังขตโจริตาริยปจานิสัมมปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสะ,บบาาสะ,ะมุปปาทางทุกขะสัจจะอติกมังอะริยัญจะอัตถังคิจัง ทุกขุปสสะมะขามินังเอตังโกสภาังเขนมังเอตังสรารนมุตตมังเอตังสารนามากขมะสัพพะปุขาปมุจติสิบเจ็ดบทสวดพธธระเศกัลตะคาถาอติตังนานวาคเมยะนปฏิกังเอนาคตังุคไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะหะติตัมปะหีนันต,ตังอัปปตัญจะอนาคตาัง สิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันน้นจะโยทำมังตถาทัตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามะุภารูหเยก็บุคคลในเห็นแจ้งรมปัจจุบันไม่เงื่อนไม่คลองแคนในธรรมนันนวนได้บุคคลนั้นพุ่งเจริญธรรมนันเนืองๆให้ปลุกปงเถิดอัจเทพิจะมาตัปังโกชยามารณังสุเวึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้และใครน้องจะรู้ความตายในวันรุ่งในฮิโนสังคดันเตนะมหาเสนีนัมจุนาเพราะ เอวังวิหาริมาตาพิงอหนันตตะมาตาทิตังต,งต,งตังเวพะเทกะรัตติสันโตอจิคเตมุนิติเราม,มุนีผู้สงบเยี่ยมเี่ยบุคคลผวกมีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดครานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเลยว่าผวกมีราตีหนึ่งจเจริญรัตรการชนิแลสิ 18. บแปดบทสวดกินหะกปัจเวคขณะภาทะจะดาธรรมมหิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงมลงความแก่ไปไม่ได้ พายาธิทำบำฮิพาย,ยาธิอนันติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่ลงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรรธักษณ์ทำบำิบรรักณอนันติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลดลงความตายไปไม่ได้สัพเพหพินเมรีหินมนาเปหินนาภาโาวโวินาภาวโวเราจะเราเว็นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระคลาดจ,จากของรักของจจจจเจริญใจทันสิ้นไจกรรมสกมิกรรม,มาทาย,ยาโทรกรมมรมอโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นดันเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสานิ ยังกำมังการิสามิกาลรรยานังวาปาปะกกังวัตสทายาธาพวิสามิเราทำการอันใดไว้เป็นบูรือเป็นแบนบเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของการนั้นนั้นสืบไปเอวังอัม,มีิธิอพินถังพระเจ้าวิคิตภพังเราทั้งหลายควนพิจรารณาอย่างมีทุกงุวันเทินสิ 19. บเกบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตาจนิทุกขพยาปัตาจนิพยา โสกปตตาจนิสโสการหงโยสเพียบิปานิโนเอตาวัตตาชเมหิสัพตะนุมยังสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทายะสีลังลักขตุสัพภธาภาวนาพิรกะหงโยตุขัจฉันตุเทวตาคาตาสพีพุทธาภรปตตาปเจกานันจะย,ยังพร,งรางอรหันตานันจเตเชนะรักขณามิสัพวะมีสิบประส,สวัเทวตาปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสีรีทูเปคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาสถิงกโรเตทะิหาระมณฑเลเทราจะมัชยานวกาจะปพิขโวสารามิกาทานะปตีอุปาสกาขามาจัเทสานิขามาจะอิสราสปานะพูตาสุขิตาพระวันตุเตชราภูชายเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกาในยานิการธรรมะวรังปฏิจเตสเพ ปิทุขัสสะกรุณตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัตทราบจะปุขราสังคโคโหตุสมะโคะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเกปิธรรมจาริโนวุทิมมทสัมปาปุเนยามะธรรมเอมิอริยัปเวกิเต 21บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาอุญยสิธานิกะตัส,สะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญจะพะทิโนหงตุสัตตานันตาปปะมานกาเยปิยาภ<ม>ุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยคิดฐามจาปะยทิทาวาอันเนมัชัตตะเวมิโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเต,ตปุมมาจตุโยนิกาปัจเจก,กะจตุวการาสังสารันตาภาวะภเวยาตังเนปฏิทานม,มิอนุโมทันตุเตสย,ย,ยังเยจินังนปะชานันติเทวาเต,ตสังเวทยุง มะยาทินนานะคุณญานังอนุโมทนะเหตุนาสัเพสัตตาสถาหุนตุอเวลาสุขชีมิโนเขมะปะทันจะปปโนตุเตสาสาติชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญท <Moon S 1> <Credit> ี่ข้าพเจ้าได้ทำในบัตรนี้และแห hmm. ่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเว้นกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้้าแลว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนมนุษ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่ามีเวรอยู่ไปสุขเสมอเถิดแต่จงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน อนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูปรระปริตและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าโยรดากัรเพ่งและครอบครัวขอให้พ้นจากุกภัยทั้งปวงขอให้เจริญทางทางโลก ในทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการบวดสารยายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอาํานอยกรให้แก่ข้าพเจ้ายูรดากางเพ่งและครอบครัววัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาเปิมูลดิธิสมเด็จพยายนาสังวรมาโควานิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งมหาปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเพลิน